ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวด่านพรมแดนเบตงหากมีการเปิดด่านพรมแดนหลังนายกรัฐมนตรีเตรียมพิจารณาแนวทางดำเนินการเปิดด่านชายแดนทางบกรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลายะลานราธิวาสและสตูลในเดือนมีนาคมนี้ค่ะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้สั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการสบคและศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกันเร่งพิจารณาแนวทางดำเนินการเปิดด่านชายแดนทางบกรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลายะลานราธิวาสและสตูลคาดว่าจะสามารถเปิดดำเนินการได้ในประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดสถานประกอบการประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาต่างเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศตามนโยบายรัฐบาลซึ่งคาดว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้และกำหนดมาตรการทางสาธารณสุขเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเบตงขณะที่ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาประชากรได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมาตรฐานสถานประกอบการมีความปลอดภัยสถานประกอบการผ่านมาตรฐานชาพลัสมาตรฐานไทย Stop COVID COVID Free Setting มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการติดเชื้อเฉลี่ยรายสัปดาห์ต่อแสนประชากรไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อแสนประชากรหรือไม่เกิน สามร้อย คนต่อวันนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงเปิดเผยว่าได้ทำการสร้างความเข้าใจแก่สถานประกอบการต่างๆเช่นโรงแรมร้านอาหารร้านค้าต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานชามาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยสำหรับกิจการด้านการท่องเที่ยวหรือ Thai Stop COVID Plus การประเมินมาตรฐานความปลอดภัยการป้องกันโควิด สิบเก้า รองรับสุขภาพวิถีใหม่หรือ COVID Free Setting มาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กรหรือองค์กรปลอดโควิดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวต่อการยกระดับการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้มีสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไทย Stop COVID Plus จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย มาตรฐานชาจำนวน ห้าสิบเก้า ราย และมาตรฐานชาพลัสจำนวน สิบห้า รายค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้